Popular นับวันยิ่งมีมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะเมื่อมาพูดถึงอัปเดตนะคะ ปี 2025 ของข้อสอบ IELTS ชัดเจนเลยว่า IELTS เนี่ยโปรโมทการสอบแบบคอมพิวเตอร์คือที่สุดของที่สุด และการสอบแบบ paper ก็จะถอยหลังลงไปเรื่อยๆ ดังนั้นในคลิปนี้นะเราจะมาพูดถึงว่า IELTS แบบคอมเนี่ยยากไหมนะเป็นคำตอบเป็นคำถามที่เมย์เจอค่อนข้างบ่อยเลยนะคะสำหรับนักเรียนที่เพิ่ง รู้ว่า IELTS คอมพิวเตอร์เนี่ยจะเป็น เทรนด์ในอนาคตอันใกล้ๆนี้ สวัสดีค่ะ ครูเมย์เองนะคะจากสถาบันออนไลน์ fmcp english เมย์คือครูผู้สอนนะคะคอร์ส IELTS at home ซึ่งเป็นคอร์ส IELTS ออนไลน์แห่งเดียวที่การันตีผล 7.0 หรือคืนค่าเรียนให้ 100% มาดูก่อนนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจว่ายากหรือไม่ยาก มาดูว่าข้อสอบ IELTS คอมพิวเตอร์หรือ CBT นะคะ ก็คือ Computer Based Test ประกอบไปด้วยอะไร เหมือนกับ paper เลยค่ะ 4 อย่าง listening reading writing speaking สิ่งที่เปลี่ยนนะก็คือวิธีการทำข้อสอบแล้วก็ประสบการณ์ในการสอบอะนะว่ามันแตกต่างกันอันแน่นอนระหว่าง paper กับคอม แล้วข้อสอบ IELTS คอมพิวเตอร์ยากไหมล่ะ หลายคนกังวลค่ะ คิดว่า เอ๊ะ เราไม่ชินอะเราชินกับการเขียนบนเราการใช้กระดาษข้อสอบคำตอบแบบนี้ เราแบบ paper อะถ้าเกิดต้องมาทำแบบคอมพิวเตอร์จะทำยังไง ประการแรกเลยนะคะ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยก็จะมีเรื่องของการ ต้องพิมพ์แทนการเขียน ซึ่งอันเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราได้เปรียบนะ เพราะว่าในสมัยเนี่ยเรามักจะพิมพ์ทางแล็ปท็อปคอมพิวเตอร์นะคะ บ่อยกว่าที่เรามานั่งเขียนใน paper ด้วยซ้ำ ดังนั้นมีนักเรียนส่วนใหญ่เลยนะคะที่ชอบสไตล์นี้เพราะทำให้เขาทำเร็วขึ้น และผิดน้อยลงและที่สำคัญนะ ลายมือก็ไม่ต้องมาแกะ ใช่ไหมคนที่ลายมือไม่สวยเนี่ยเสียเปรียบนะคะเวลาทำ paper ข้อ 2 อ่านบนหน้าจอแล้วทำให้แบบตาแบบล้านะคะ ซึ่งสำหรับคนที่ไม่ได้ฝึกมาด้านเนี้ย ถ้าใครแบบฝึกแบบ paper ไปซื้อหนังสือติวสอบมามานั่งทำอย่างเดียวเนี่ย เวลามาสอบคอมพิวเตอร์เนี่ยจะเจอปัญหาตรงนี้ เมย์จึงให้นักเรียนของเมย์เนี่ยฝึกในระบบ ICO ของเราสำหรับคอมพิวเตอร์โดยเฉพาะ เพื่อที่เวลาไปสอบจริงอ่ะจะได้แบบชินกับการทำในรูปแบบนี้ แล้วก็ไม่เกิดการเซอร์ไพรส์ใดๆทั้งสิ้น 3 ความเครียดเรื่องของเวลานะคะ CBT เนี่ยจะมีตัวจับเวลาชัดเจนเลยนะคะ บางคนรู้สึกว่ากดดัน แต่ที่จริงอ่ะเป็นข้อดีนะ เพราะว่าหลายคนเนี่ยชอบทำเพลินค่ะ ในรูปแบบของ paper เพลินซะจนข้อที่เหลือเนี่ยทิ้งขยะไปหมดเลย เพราะว่าทำไม่ทัน อย่างน้อยเขายังมีเวลาให้นะคะ การจัดการหน้าจอก็คือ reading เนี่ย นี่คือข้อดีนะ reading กับคำถามอยู่หน้าจอเดียวกันนะคะ สามารถที่จะดูแล้วก็เกี่ยวโยงกันได้เลย โดยที่ไม่ต้องพลิกไปพลิกมาเหมือนของ paper บางคนไม่คุ้น ใช่ ถ้าไปติวสอบแบบ paper นะคะ เอาข้อสอบมานั่งทำแบบสไตล์เก่าๆเนี่ย เวลามาทำตัวข้อสอบคอมพิวเตอร์เนี่ยจะยากนะ ดังนั้นถ้าอยากที่จะมาสอบรูปแบบคอมเนี่ยบอกเลยนะคะ นี่คืออนาคต เพราะว่ารูปแบบ paper เนี่ยใช้เวลาติว โทษทีค่ะ ใช้เวลาในการตรวจเนี่ยนานมาก 13 วัน แล้วก็ต้องมานั่งแกะลายมือใช้บุคลากรเยอะ IELTS เขาไปทางคอมพิวเตอร์แล้วนะคะ และโดยเฉพาะครั้งเนี้ยเป็นตัวบ่งบอกชัดเจนว่านี่คืออนาคต ดังนั้นถ้าไม่คุ้นกับคอมพิวเตอร์เนี่ยมาฝึกในระบบ ICO ของ IELTS at Home แล้วจะทำให้ process หรือกระบวนการเนี่ยง่ายขึ้น ข้อดีของ IELTS แบบคอมพิวเตอร์ในรูปแบบนี้นะคะ มันดีสำหรับทางศูนย์สอบและทางเราเอง เพราะอะไร ประการแรก รู้ผลสอบเร็วกว่านะคะ เพราะ CBT ใช้เวลาประมาณ 3-5 วันเท่านั้น แต่ paper เนี่ยจะต้องใช้คนมาแบบนั่งแกะ นั่งดูซิว่าเราเขียนถูกต้อง แกะลายมืออะไรหลายๆอย่าง 13 วันเนี่ยกว่าจะได้ผล ดังนั้นถ้าใครรีบใช้คะแนนเนี่ย CBT คือดีที่สุดนะคะ สอบบ่อยกว่า เพราะว่าการสอบแบบ paper เนี่ยจะต้องจัดหาห้อง จัดหาโต๊ะ มันมีหลายขั้นตอนนะคะ ส่วนคอมพิวเตอร์ก็แค่แบบเปิดระบบมาแล้วใครก็นั่งทำก็ได้ มันง่ายมาก เสียงฟังชัดเจนกว่า เพราะว่าใน CBT จะได้หูฟังเลยนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าใครจะขยับ ใครจะไอหรืออะไรทั้งสิ้น แล้วหน้าจอก็แบ่งให้ชัดเจน แล้วครูเมย์ IELTS คอมพิวเตอร์เหมาะกับใครอ่ะ เหมาะกับคนที่รีบใช้คะแนน เหมาะกับคนที่เขียนแบบเรียงความแล้วรู้สึกว่ามันเขียนช้าหรือว่าอ่านลายมือตัวเองไม่ออกอ่ะ คือถ้าเกิดลายมือตัวเองอ่านไม่ออกแล้วคนอื่นจะอ่านลายมือตัวเองออกได้ไง ใช่ไหม คนที่ชอบเทคโนโลยีนะคะ หรือไม่อยากที่จะอ่านอะไรกระดาษอะไรยาวๆอ่ะ แล้วคนที่ต้องสอบแบบเยอะๆนะคะ คือ IELTS เนี่ยเขาไม่มีกำหนดว่าโอเคสอบแล้ว แล้วห้ามสอบอีก2อาทิตย์ ไม่ใช่ จะสอบบ่อยก็ได้ เพราะว่ามันสอบครั้งละ 7,000 กว่าบาทอ่ะ คุณมีเงินไหมล่ะ ถ้าคุณอยากที่จะทุ่มเรื่องตรงนี้นะคะ โดยที่แบบไปเรื่อยๆเนี่ยก็เอาเลย แต่บอกเลยนะคะว่ามีหลายคนที่เสียค่าสอบไป 5 ครั้งก็ยังไม่ผ่าน เขาเคยมาคุยกับเมย์เรื่องนี้ แล้วเมย์ก็ถามเขาว่าในแต่ละครั้งที่ไปสอบเนี่ยเตรียมสอบยังไง ทำแต่ข้อสอบค่ะคุณเมย์ ถ้าทำแต่ข้อสอบก็แสดงว่าทักษะพื้นฐานไม่ได้เก่งขึ้นเลย แล้วมาแปลกใจอะไรล่ะว่าทำไมคะแนนถึงไม่ขึ้น ใช่ไหมคะ เพราะว่า IELTS เนี่ยทดสอบทักษะพื้นฐานของเรานะ ไม่ใช่เทคนิคการทำข้อสอบนะ ดังนั้นเมย์แนะนำว่าเอาเวลาตรงเนี้ย เอาเงินตรงเนี้ยนะคะ มาฝึกทักษะให้มันเป็นกิจลักษณะแล้วไปสอบยังจะได้ผลดีกว่า ยิ่งสอบแล้ว fail อ่ะ มันทำให้เราเสียความรู้สึกมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วหมดความมั่นใจในที่สุดนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปแนวนั้น แล้วจะทำยังไงให้สอบ IELTS คอมพิวเตอร์ได้แบบไม่พลาดแน่ก็คือจะต้องชินกับรูปแบบคอมนะคะ เมย์ให้นักเรียนของเมย์เนี่ยไปฝึกในระบบ ICO ของ IELTS at Home เพราะนั่นเป็นรูปแบบคอมพิวเตอร์ที่จะเจอในการสอบจริงๆ และเมื่อชินกับรูปแบบเนี้ยเวลาไปสอบจริงก็ไม่ต้องมา เอ๊ะ ปุ่มนี้ไปไหน ปุ่มนั้นไปยังไงนะคะ IELTS at Home เราเน้นเกี่ยวกับการสอบของคอมพิวเตอร์โดยเฉพาะเลย ดังนั้นถ้าอยากที่จะเข้าสู่การเตรียมสอบแบบในอนาคตแบบรุ่นใหม่แบบเทรนด์ใหม่เนี่ยต้องไม่พลาดนะคะ สิ่งที่ต้องฝึกเพิ่มนะเวลาไปสอบแบบคอมพิวเตอร์ก็คือพิมพ์ให้คล่องนะคะ ตรวจ grammar บนหน้าจอให้เร็วว่าเราพลาดตรงไหนบ้างฝึกอ่าน passage แบบหน้าจอนะคะ ไม่ใช่ว่าอ่านแต่ในหนังสือติวข้อสอบแบบที่เคยทำมา 10 กว่าปีรู้จักปุ่มฟังก์ชันต่างๆในหน้าจอนะคะ next previous highlight scroll อยู่ตรงไหนจะได้ใช้อย่างรวดเร็ว และฝึกจับเวลาเหมือนข้อสอบจริง เพราะยังไงอะเราก็ต้องจับเวลาอยู่แล้ว แต่ข้อดีคือเขามีเวลาให้ ในขณะที่ paper เราก็ต้องดูเวลาของเราเอง และส่วนใหญ่ก็จะเพลินนะคะ ดังนั้นน่ะบอกเลยนะคะว่า IELTS แบบคอมพิวเตอร์เนี่ยถือว่าไม่ยากนะคะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเมย์ว่าคุณก็ควรใช้คอมพิวเตอร์แล็ปท็อปมากกว่ามานั่งเขียนเองด้วยซ้ำนะคะ ดังนั้นเนี่ยขอแค่สร้างความเคยชินในรูปแบบของโจทย์ในคอมพิวเตอร์ในระบบของ ICO อะแล้วคุณจะไม่ต้องกังวลค่ะว่าเอ๊ะอะไรอยู่ตรงไหนยังไงเวลาทำข้อสอบอย่างเงี้ยเพราะว่าคุณสามารถที่จะเอาสิ่งที่ฝึกอะไปใช้ในการสอบได้เลย ถ้าคุณพร้อมที่จะทำคะแนน IELTS ในครั้งหน้านะคะ ทักมาที่ LINE ID @ieltsonline ตัวเล็กติดกัน แล้วมาดูแผนการเรียนที่จะช่วยให้คุณทำคะแนนที่คุณต้องการ เจอกันในคอร์ส IELTS at Home นะคะ สวัสดีค่ะ